เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์ @เจดาวเทียมหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ
กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าขออนุญาตนะครับนำ18 เม็ดบาง แบบว่าผดไม่ผดนะครับ มาให้ดูแบบชัดๆนะครับ เทียบให้จบนะครับว่า แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วก็ แยกบล็อกยังไงนะครับ อาจจะเป็นเบสิกนะครับที่พี่ๆที่เป็นสายตรงปู่หมุนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกเลยว่า เคล็ดลับในวันนี้เนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญชื่อว่าเหรียญ18 บางนะครับดูอย่างไรนะครับ ก็คือตอนเหรียญนี้นะครับจะนับที่ประคำนะครับ ประคำก็คือ นับประคำตรงนี้นะครับเนี่ย โดยเหรียญรุ่นนี้ชื่อเหรียญว่าหมุนเงินหมุนทองนะครับ สร้างพิธีเจริญลาภจะมี ทั้งหมด2บล็อกนะครับ2บล็อกก็คือเป็น19 เม็ดเนาะแล้วก็18 เม็ดนะครับ ก็คือหมายถึงว่าคนละบล็อกกันเลยนะครับ แต่ว่า18 เม็ดเนี่ยจะแยกเป็น2แบบก็คือ18 เม็ดหนากับ18 เม็ดบางนะครับเนี่ยวิธีดูก็คือ เวลาเรานับประคำอย่างเงี้ยอันไหนเป็น18 เม็ด19 เม็ดนะครับ ก็คือเนี่ยประคำเม็ดที่2เนี่ยจะบี้นะครับ ถ้าเป็น19 เม็ดก็จะกลมนะครับเนี่ย นะครับ ก็คือ เหรียญ10อันนี้เป็นบล็อก18 เม็ดเนาะแล้วก็ มาดูที่ความหนาความบางนะครับเนี่ยเหรียญนี้จะมีลักษณะค่อนข้างบางนะครับ ถือว่าบางนะครับ ถ้าเหรียญหนาเนี่ยจะหนากว่านี้อีกนะครับ เหรียญ18 เม็ดหนาเนาะ ก่อนอื่นเรารู้ก่อนนะครับ โดยเหรียญรุ่นนี้เนี่ยสร้างประมาณนะครับ 1,999 องค์นะครับ ก็ จะมีทั้งแบบไหลผดกับไหลไม่ผดนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับว่าแยกอย่างไรนะครับ อันนี้ในมือผมนะครับ เป็นเหรียญ18 เม็ดบางไหลไม่ผดนะครับ ไหลไม่ผดเราดูตรงไหนนะครับ เราดูลักษณะบริเวณไหลตรงนี้ฮะ ไหลบริเวณนี้นะครับ ด้านขวาของหลวงปู่ด้านซ้ายมือของเรานะนี่ฮะเราซูมกล้องเข้าไปเลยฮะนี่เห็นไหม ถ้าใสสะอาดแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นไหลไม่ผดนะครับ แล้วไหลผดเป็นแบบไหนนะฮะ นี่เลยครับ ไหลผดจริงๆเราดูด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับ เห็นไหม ลักษณะไหลนะครับ จะเกิดผดผื่นขึ้นนะครับเนี่ยบริเวณอย่างนี้เห็นไหม จะเป็นผดผื่นแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่า18 บางไหลผดนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไหลจะเป็นผดผื่นขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็ สันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการปั๊มหรือการเก็บบล็อกนะครับที่ ไม่ดีนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดผดผื่นขึ้นที่บริเวณไหล่แล้วก็บริเวณเหรียญด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้ก่อนนะ อันนี้ผมเรียงตามความผดเลยนะครับ ซึ่งบริเวณที่ผดผื่นขึ้นเนี่ยจะขึ้นนะครับ ตั้งแต่บริเวณไหล่หลวงปู่ตรงนี้นะครับ ไปจนถึงบริเวณ ผิวเหรียญเนี่ยด้านเนี้ยนะครับ บางทีถ้าผดมากๆเนี่ยติดตามหน้าหลวงปู่ด้วยเลยนะครับเนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่ผดเลยนะครับ ถือว่าโอ้โหแบบสวยนะครับ เหรียญนี้คือแบบไม่ผดเลยอ่ะเรามาดูเหรียญนี้กันบ้างนะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นไหล่ผดไหม ดูไหล่ฮะ อ่ะอันนี้ก็ผดผื่นไม่ขึ้นนะครับ บริเวณไหล่ แต่ว่าคุณดูผิวเหรียญ เนี่ยจะเริ่มมีเม็ดผดขึ้นแล้วเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เม็ดแบบนี้นะครับ จะเริ่มแบบมีขึ้นแล้ว เนี่ย นิดๆหน่อยๆนะครับ จะเริ่มนะครับ จะเริ่มผดนะครับ ผมว่าเนี่ยจะเริ่มผดไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะเกิดจากการที่บล็อกชำรุดได้นะครับ เนี่ย แล้วก็ มาดูนะครับ ลักษณะของเหรียญนี้กัน อ่ะ มาดูนะครับ เห็นไหม เหรียญเนี่ยผดจากบริเวณไหล่นะครับ จะค่อนข้างเยอะที่สุด แล้วก็เห็นไหม ตามผิวเหรียญนะครับ จะเริ่มขึ้นเป็นผดผื่นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม โดยนะครับ ไหล่ผดกับไหล่ไม่ผดเนี่ย ราคาเช่าหาจะต่างกันอยู่ประมาณ 1,000 อะไรประมาณนี้ครับ หมายถึงว่าถ้าผิวสภาพเหรียญสภาพเดียวกันเนี่ย ไหล่ผดจะถูกกว่านะครับ ประมาณ 1,000 บาทนะครับ นี่เห็นไหม อันนี้เนี่ยผดไหล่นะครับ เนี่ยขึ้นไปถึงผิวเหรียญนะครับ ขึ้นไปถึงหน้าหลวงปู่เลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ซึ่งฝั่งนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าถ้าผดมากๆก็จะติดเหมือนกันนะ เนี่ยเห็นไหม ก็ว่ากันไปนะครับ ว่าเป็นไหล่ผดไหล่ผด แต่ก็ยังไม่แยกขนาดนั้นนะครับ จะแยกกันแค่ว่าไหล่ผดกับไหล่ไม่ผดเนาะ แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ที่เป็น ไหล่ไม่ผดกับไหล่ผดเนี่ย ขอบตัดจะแตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไหล่ไม่ผดก่อนนะครับ อ่ะ คุณดูนะครับ 18 บางไหล่ไม่ผดนะครับ คุณดูขอบตัดเขานะ นี่ เดี๋ยวผมได้ดูนะครับ คุณสังเกตนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขาดเต็มและขาดยุ่ยนะครับ แต่จะไม่คมมาก เหรียญรุ่นนี้จะไม่คมมาก นี่เห็นไหม แล้วคุณดูนะครับ ด้านหน้าจะเป็นเหมือน ซ้อน2ชั้นนะครับ แบบนี้ อันนี้จะติดไม่ชัดนะ เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเส้นซ้อน2ชั้นเนี่ย คุณดูเหรียญหลังนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อาจจะติดไม่คมชัดนะ เนี่ย เทียบให้ดูนะครับ ซึ่งไหล่ไม่ผดเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนตัวตัดตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่ คุณดูตามร่องต่างๆนะ จะมีบริเวณเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่คมชัดมาก เห็นไหม 2เส้นตรงเนี้ย นะครับ มีเหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาดูของไหล่ไม่ผดบ้างครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามันจะเป็น2ชั้นใช่ไหม คุณมาดูเหรียญไหล่ไม่ผดนะครับ อันนี้ไหล่ไม่ผดทั้ง2เหรียญนะ นี่เห็นไหม จะไม่เป็นชั้นนะครับ เนี่ยจะมีขีด2ตรงเนี้ยนะครับ ด้านบนเนี่ย2ขีดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีนี่เห็นไหมรอยเว้าตรงนี้ครับเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเทียบไหล่ผดกับไหล่ไม่ผดให้ดูนะครับว่าเหมือนกันหรือไม่ด้านหลังไหล่ไม่ผดนะครับด้านหน้าเป็นไหล่ผดนะ ด้านหน้าคือฝั่งขวามือนี่นะครับ อันนี้ผดอันนี้ไม่ผดนะครับ ไม่ผดด้านหลัง นี่ฮะเห็นไหมเส้นบริเวณนี้ไม่มีนะครับ เส้นบริเวณนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็จุดที่เป็นเนี่ยเห็นไหม รูเว้าตรงเนี้ยไม่มีนะครับ เห็นปะ เหมือนจะเป็นตัดคนละตัวเลยนะครับเนี่ย ก็เป็นความรู้นะครับจริงๆผมอาจจะไม่ได้รู้ทั้งหมดนะครับจริงๆถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับ2เหรียญเนี่ยจะมีโค้ดนะครับ2ตัวนะครับจะตอกสลับกันไปเลยทั้งไหลผดไหลไม่ผดนะครับ เนี่ยก็ดูลักษณะของโค้ดนะครับตัวนี้จะเป็นโค้ดที่เป็น เหมือนคล้ายๆเป็ดนะครับก็คือคุณดู ข้างในนะครับข้างในตัวโค้ดเนี่ยจะเป็นเหมือน เป็ดนะครับคือ เนี่ยเห็นไหมหน้าจะใหญ่นะครับแล้วหางจะรีบนะครับ เนี่ย คุณจำไว้นะหน้าใหญ่หางรีบนะครับปลายหางเนี่ยจะไม่ใหญ่นะครับ มาดูองค์นี้บ้างนะครับ อันนี้ไหลไม่ผดเหมือนกันนะ นี่ หน้าใหญ่หางรีบครับ นี่เห็นไหม เหมือนเป็ดนะครับหน้าจะใหญ่หางจะรีบนะแล้วก็มาดู องค์ที่เป็นไหลผดกันบ้างนะครับ นี่ หน้าใหญ่หางใหญ่นะครับ นี่เห็นไหม หางจะอ้วนนะครับหน้าก็จะอ้วนเช่นกันนะครับ ซึ่งจะเป็นโค้ดคนละตัวเลยนะครับตอนนี้ไม่มีผลนะครับอันนี้ผม เล่นแค่18บางไหลผดกับไม่ผดนะครับเท่านั้น นี่อันนี้หน้าใหญ่หางใหญ่นะครับนี่เห็นไหม ก็รู้ไว้นะครับเป็นความรู้เฉยๆนะครับถ้าท่านใดแบบ ได้รับความรู้เนี่ยผมก็จะยิ่งยินดีเลยนะครับ แต่ไม่ต่างกันมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็อดีตเนี่ยเคยมีการตีเป็นพระเก๊เลยนะครับพระรุ่นนี้เพราะว่า แบบลักษณะเหรียญนะครับเหมือนเป็นพระเก๊นะครับก็คือแบบ ศิลป์ไม่สวยงามอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเป็นผดผื่นอะไรเงี้ยมันเหมือนว่ามันคล้ายๆพระเก๊นะครับสมัยก่อนแบบเคยมีการถกเถียงด้วยนะครับแต่ก็ หาข้อมูลการสร้างได้ชัดเจนนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้เนี่ยท่านใดได้รับความรู้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับถ้าท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้นะครับเจยินดีรับเช่านะครับในราคาที่ท่านพึงพอใจแน่นอนถ้าเจไปต่อได้นิดหน่อยเนี่ยก็ จะ ยินดีรับเช่าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ